มาอีกแล้วกับพี่ JB วันนี้เราอยู่กันในเกม Steal a Brainrot ผมได้เจ้าตัวพลิกมาใหม่นี่เจ้าตัว Chillin Chili จากคลิปที่แล้วเนี่ยมันโดนขโมยไปนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวเนี้ยมัน buff เต็มตัวเลยผมบอกได้เลยว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวที่เก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยมีนะครับผมโอ้โหมันเก่งยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมวางลงก่อนเด้อวางลงก่อนเด้อ <laughs> ตรงนี้เลยครับผมนี่ Chillin Chili ตัวนี้คือการัมมาลาลัมของผมนะผมเขาได้วิละประมาณ400 ล้านถือว่าเป็นตัวที่เก่งที่สุดของผมแต่ Chillin Chili เจ้าตัวพริกตัวนี้นะผมเขาได้วิละประมาณ425 ล้านโอ้โหเก่งกว่าการัมที่ผมมีอีกนะผมโอ้โหถือว่าเป็นตัวที่สุดยอดเท่าที่ผมเคยมีนะผมเนื่องจากว่ามันมี rebirth ใหม่เข้ามานะครับผมตรงนี้เลย rebirth ใหม่จึ๊บนี่เห็นหรือเปล่าตรงนี้ Attack Dog ครับผม Attack Dog เป็นน้องหมาเป็นอาวุธแบบน้องหมาผมก็อยากจะรู้ว่าน้องหมาเนี่ยเขาทำอะไรได้นะผม แล้วผมก็จะใช้เจ้า2ตัวเนี่ยในการฟาร์มเงินนะผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่เก่งที่สุดของผม อาจจะใช้เวลาสัก 2-3 วันนะผมกว่าเราจะเห็นความสามารถของน้องหมาเนาะมันคงจะนานนะผมแต่เราต้องทำให้ได้แล้วตอนนี้มาแล้วครับผมเจ้าตัวนี้เลยเจ้าตัวทาโกริตาบีชิเครตาเนี่ยที่ผมเอาใส่ในตู้เนี่ยมันครบเวลาของมันแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาจะเก่งหรือว่าเข้มหรือเปล่าผมกดเลย นี่ทาโกริตาบีชิเครตาลอสทาโกริตัสโน ดูสิ จึ๊บนี่วู้ได้วิละประมาณ32 ล้านนะครับผมโอ้โหเก่งเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเทียบกับเจ้าตัว Brainrot ร่างรวม Brainrot ร่างรวมได้ประมาณ10 ล้านเอง10 ล้านเองแต่เจ้าตัวทาโก้จิ๋วนะผม32 ล้านโอ้โหถือว่าค่อนข้างที่จะเก่งนะผมแต่มันก็น่ารักด้วยเฮ้ย Brainrot น่ารักจากกิจกรรมอัปเดตของแซมมี่เนี่ยผมได้ของดีของดีๆมานะผมมาเป็นแอดมิน Lucky Block แบบ3กล่องครับผม มันชื่อว่า Lost Lucky Block นะผมเป็น Lucky Block ตัวจิ๋ว3ตัวนะผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดนะผมว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรอยู่นะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรอยู่นะผมปะแต่วันนี้เราจะมาลุ้นกันนะผม มากล่องที่1ไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดเลยผมฮึจึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรเอ่ยอะไรอยู่เอ่ยฮึจึ๊บฮึจึ๊บฮึจึ๊บ ทุงทุงทุงจิ๋วครับผมโอ้โหตัวนี้มันหายากเนี่ยปะเราเปิดต่อครับผมอย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้งเปิด2อันเลยเปิด2อันเลยครับผมให้มันรู้ให้มันรู้เฮ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างในครับผมเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหลูกออกกาเลยลูกออกกาล่าโอ้โหของดีนะเนี่ยเอาอีกกล่องครับผมเปิด2อันรวดไปเลยเปิด2อันรวดไปเลยครับผมจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บนี่ขอ secret อ่ะขอ secret ขอ secret เถอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรมันก็ตัวดีทั้งนั้นเลยนะผมโอ้โหสุดยอดสุดยอด เปิดอีก2กล่องครับผมเปิดอีก2กล่อง จึ๊บอีก2กล่องครับผม จึ๊บ มาดูสิขอ secret ขอ secret ขอ secret เฮ้ยไม่ว่าตัวอะไรก็ดีดี <laughs> มากล่องสุดท้ายผมกล่องสุดท้ายขอ secret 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 เฮ้ย ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวกิ๊กกี้ที่สุดนะผม <laughs> แล้วก็กล่องแอดมิน lucky block แบบธรรมดานะผม เปิดดูเลยเปิดดูเลยถ้าได้ brainrot ร่างรวมก็จะดีดีหรอ brainrot ร่างรวม brainrot ร่างรวม <laughs> แบบ mythic เนี่ยไปได้จังไหนอันนี้คือกล่องที่สุดยอดที่สุดของเราเนอะเป็นกล่องแบบ secret มาดูซิว่าข้างในเนี่ยมันจะสุดยอดหรือเปล่าเนอะ มาสิ ขอตัวดีๆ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  <laughs> มันกิ๊กกี้ที่สุดแล้วเนอะ <laughs> ผมได้แปลงร่างกลายเป็นปลาโลมาจิ๋วหรือว่าปลาวาฬปลาอะไรไม่รู้หรอก <laughs> แต่มันน่ารักดีว่ะตัวเล็กน่ารักนี่ไปดูว่าวันนี้ผมจะ steal brainrot เนี่ยไปแจกให้กับน้องๆแฟนคลับได้หรือเปล่านะผมป่ะเราไปดูกันเลยบ้านหลังนี้ brainrot เยอะมากเลยครับผม อีกประมาณ120วิโอ้โหอีกนานเลยผมบ้านเขากับบ้านผมเนี่ย <laughs> เยื้องกันค่อนข้างที่จะไกลเลยผมเดี๋ยวผมขอ setting ก่อนเอาทุ่นระเบิดวางไว้ตรงนี้1อัน จึ๊บปึ๊บบ้านหลังนี้ทาราเลโลทาราล่าผมโอ้เปิดแล้วเปิดแล้วอุ้ยล็อกแล้ว <laughs> เปิดแล้วล็อกแล้วบ้านหลังนี้ต่อผมบ้านหลังนี้อีกประมาณ100กว่าวิเจ้าของบ้านคนไหนเอ่ย <laughs> ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านคนไหน คนนี้ผมนี่คนเสื้อสีเหลืองผมนี่คนนี้คือเจ้าของบ้านผมเดี๋ยวผมวางทุ่นระเบิดตรงนี้รอผมตึ๊บปึ๊บประมาณ30กว่าวิผม ต้องบินไหมต้องบินไป ชั้นสองชั้นสองอ่ะชั้นสองน่าจะปลอดภัยผม เพราะว่าชั้นแรกเนี่ยคนไปเยอะนะผมอู้ ไอ้เจ้าคนนี้มันเอาป้อมปืนวางไว้ตรงข้างล่างครับผม ชั้นแรกก็ได้ชั้นแรกก็ได้ ชั้นแรกก็ได้ ชั้นแรกก็ได้นะผมเอาป้อมปืนออกก่อนเอาป้อมปืนออกก่อน โอเคโอเคโอเค เอาทาโร่ทาร่านี่แหละ ยกเลยยกเลย
Tralalelo tralala.
ตาลาเลโลตาลาลา ตาลาเลโลตาลาลา ตาลาเลโลตาลาเฮ้ยเฮ้ยทาลาเลโลทาลาลาพอไป
Tralalelo tralala.
เฮ้ยทุ่นระเบิดตรงนี้ทุ่นระเบิดตรงนี้ทุ่นระเบิดตรงนี้ผ่านมาละผ่านมาละผ่านมาละเฮ้ยจะปึ๊บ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  ทาลาเลโลทาลาลาโอ้โหเมื่อกี้มันมั่วซั่วตัวเหลงเกินนะผมเฮ้ยเราไม่ได้ตัวที่เราต้องการนะผมแต่ทาราเลโลทาราหนึ่งตัวก็เพียงพอนี่ บ้านหลังนี้เขายังไม่ออกนะผมเขายังไม่ออกนะอีกประมาณ80กว่าวิ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ประมาณ50กว่าวิผมเดี๋ยวผมวางทุ่นระเบิดไว้รอก่อนนะผม step เดิม step เดิมผมขอวางสัก2อันนะตรงนี้อันนึงตรงนี้อันนึง จึ๊บ ประมาณ26อ่ะชั้นแรกน่าจะมั่วซั่วตัวเหลงครับผมเอาชั้น2แล้วกันค่อยๆบินไป ค่อยบินไปจึ๊บมาเร็วมาเร็วเลย โอ้มีคนมาร่วมอุดมการณ์เยอะแล้วผม15วิผมเอาวางไว้ วางไว้ เอาตัวธรรมดาแล้วกันนะเขาน่าจะแย่งกันเยอะนะผม7 6
Giraffa celeste.
จิราฟาซิเลสเทร จิราฟาซิเลสเทรโอ้โห เจ้าคนนี้ ตัวธรรมดาผม
Coco Fanto Elefante.
โกโกฟันตัวเลฟันโตก็ได้โกโกฟันตัวเลฟันโตก็ได้แล้วเฮ้ยยาวโอ้ยโอ้โหบ้านหลังนี้ brainrot เยอะมากเลยผมโอ้อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์แล้วผมแม็ก445เจ้าของคนไหนเอ่ยนี่นั่นไม่รู้หรอ <laughs> ไม่รู้เจ้าของคนไหนหรอบ้านเขากับบ้านผมเนี่ยติดกันเลยผมค่อนข้างที่จะมีโอกาส steal สูงหรอตัวที่น่าสนใจเนี่ยน่าจะเป็นจ็อบซาฮุนที่อยู่ชั้น3หรอจอบซาฮุนประมาณ40ประมาณ33 33ต้องบินขึ้นไปเลยผมต้องบินขึ้นไปเลย เอาจอบซาฮุนนะผม ว่าบ้านเขาเนี่ยใกล้กับบ้านผม จอบซาฮุลวิ่ก็วางป้อมปืนไว้ตรงนี้ผมยากลำบากละยกวิธีที่8แล้วกัน7 8ยกเลย
Job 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 Sahur.
จอบซาฮุล เขาล็อกด้วยความรวดเร็วครับผม หือพลาดเลย โอ้โหบ้านหลังนี้ brainrot เยอะมากเลยครับผม โอ้โหประมาณ80กว่าวินะ เจ้าของบ้านคนไหนเอ่ยน่าจะคนนี้ครับผมนี่คนนี้ครับผมเมื่อกี้ไป steal บ้านผมอยู่นะคนเนี้ย เนี่ยเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขามา steal บ้านผมนี่ใส่ทาราเลโลทาราล่ามาด้วยเนี่ยล็อกบ้านก่อน ล็อกบ้านก่อน โอเคล็อกบ้านเรียบร้อยผมบ้านเขาประมาณ19ผมประมาณ19ประมาณ19นะ ประมาณ19วิผม ประมาณ19วิ หวังว่าเขาจะไม่ออกนะ ผมไม่เห็นเลข5 4
Black Hole Go.
3 2 1อุ้ยไม่ได้ผมไม่ได้ตัวนี้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้
Tralalelo tralala.
ตาลาเร็วตาลาลาได้ไปตาลาเร็วตาลาลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องดูดต้องดูดต้องจุกจุกจุกแหลกจุกแหลกจุกแหลกเฮ้ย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 จะปื้อโอ้ย ทาราเลโลทาราล่าผมนี่เขาน่าจะเป็นคนชอบทาราเลโลทาราล่าด้วยนะผม โอ้โหเราถือว่าไปขโมยกล่องดวงใจเข้ามาเลยนะผม <laughs> นี่ทาราเลโลทาราอีกหนึ่งตัว บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้อู้ประมาณ10วิผมประมาณ10วิ ประมาณ10วิ เจ้าของบ้านคนไหนไม่รู้ครับผมแต่ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน อุ้ยมันคือใครเนี่ยเจ้าของบ้านหลังเนี้ยมันคือใครเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อน มันคือคนไหนเอ่ยมีตัวไหนน่าสนใจบ้างโอ้นี่ เจ้าตัวแมลงสาบครับผมเจ้าตัวแมลงสาบนะเดี๋ยวเราใช้แผนนี้ดีกว่า เราใช้แผนนี้ดีกว่านะผม มันเป็นตัวที่ผมอยากได้นะตัวนั้นอ่ะ
Lucky block. Lucky block.
ตัวนี้ผมอยากได้นะผม เนี่ยตัวแมลงสาบอ่ะ <laughs> ตัวแมลงสาบนะผม
Raja.
หยินหยางซะด้วย รากูกราจานะผมเราจะใช้แผนนี้เลย แผนนี้เลยรากูกราจารากูกราจา รากูกราจาเฮ้ยเจอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> โอ้โหแมลงสาบแบบหยินหยางมันหายากนะผมมันหายากผมแมลงสาบแบบหยินหยางนะ อ่ะบ้านผมอีกประมาณ29นะผมบ้านเขาอีกประมาณเท่าไหร่42ครับผมประมาณ42แล้วผมล็อกบ้านผมเนี่ยผมจะไป steal บ้านเขานะผม ขอฝากร่างแยกไว้ก่อน ขอฝากร่างแยกไว้ก่อน มันจะเหลื่อมกันประมาณ10วินะผม มันจะเหลื่อมกันประมาณ10วิเหมือนคนนี้จะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หรือเปล่าน่าจะเป็นคนเสื้อสีขาวนะผมรู้ละรู้ละ เขาคือคนเสื้อสีขาวนะผม เขาคือคนเสื้อสีขาวนะผม โอเคเขาคือคนเสื้อสีขาว รู้ละรู้ละ ขออูดีดีดุนแล้วกัน9เสื้อสีขาวนะ
Odin din din dun.
นี่คนนี้ครับผมคนนี้เลยคนนี้เลยคนนี้เลย เปิดหน่อยเปิดหน่อยขอละเปิดหน่อยอุ้ย ป้อมปืนใครไม่รู้ครับผม
Odin din din dun.
อย่ายิงอย่ายิงป้อมปืนอย่ายิงอาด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 าโอ้ดีดีดุนโอ้ดีดีดุนโอ้ดีดีดุน โอ้โหได้2ตัวแล้วอุ้ย2ตัวตีแหละโอ้คนนู้นคนนู้นโอ้โหคนนู้นได้ทาราเลโลทาราแบบกระดูกครับผมโอ้ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ เดี๋ยววางก่อนวางก่อนวางก่อน นี่ เขาออกหรือเปล่าเขาออกหรือเปล่าเขายังไม่ออกนะผมเขายังไม่ออกนะผมเจ้าของบ้านเป็นคนเสื้อสีขาวอ่ะเรารู้แล้วก็สนุกเลยนะผม <laughs> บ้านผมประมาณ140นะผม อ่ะบ้านเขาประมาณเท่าไหร่115จะเหลื่อมกันประมาณ30นะผมถ้าเขาไม่ออกนะ เขาไม่ออกนะผมน่าจะได้อีกตัวหนึ่งผมอยากได้เจ้าตัวจอบจอบจอบซาฮุนนะผมที่อยู่ชั้น3อ่ะผมจะเอาจอบจอบจอบซาฮุนที่อยู่ชั้น3นะผมประมาณ40ผมประมาณ70จะเหลื่อมกันประมาณ30นะผม อ่ะเดี๋ยวขอวางทุ่นระเบิดอีกอันนะผม โอเคโอเคไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลยบอกว่าเขาจะไม่ออกนะผม28ละ28ละ โอเค วางพึ่งไว้ก่อนวางพึ่งไว้ก่อนมันจะเหลือไปประมาณ10วินะผม ถ้าผมพลาดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมนะ เราจะยกวิธีที่8 7 8ยกเลยยกเลย
Job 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 sahur.
จอบจอบจอบซาฮุล จอบจอบจอบซาฮุลเปิดเปิดเปิดจอบจอบจอบซาฮุลจอบจอบจอบซาฮุลจอบจอบจอบซาฮุลเฮ้ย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 โอ้ย โอ้จอบจอบจอบซาฮุลนะโอ้โหไม่น่าเชื่อโอ้โหผม steal บ้านหลังนี้ได้2-3ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมาแก้แค้นผมเขาจะมาแก้แค้นเขาจะมาแก้แค้น ต้องออกไปก่อนต้องออกไปก่อนเขาจะมาแก้แค้นนะผม เขาจะมาแก้แค้นนะผม โอเค ล็อกได้ผม <laughs> เขาไม่ออกแล้วผมอ่ะเขายังอยู่แล้วผมเขายังอยู่แล้วผมโอ้ไม่น่าเชื่อเขายังอยู่เนี่ยไม่ออกเนี่ยอุ้ยเขาขายตัวเขาทิ้งเลยผม เขาขายตัวเขาทิ้งเลยนะผมเอาแล้วเอาแล้วเริ่มปฏิบัติการแล้วขายตัวเองทิ้งแล้วผม เดี๋ยวถ้าเขาทำอย่างนี้มันจะไม่ได้นะผม เราจะไม่ได้ของดีนะเขาขายตัวตัวเองทิ้งเนี่ย เอาเป็ดแล้วนะหยินหยางเนี่ย
Los Bombinitos.
Los Bombinitos เขาขายตัวเองเขาขายตัวของเขาทิ้งมันจะไม่ดีนะผม ไปละเป็ดจิ๋วเป็ดจิ๋วเป็ดจิ๋วเฮ้ย มันอยู่ในบ้านผมพอดีเหรอ โอ้โหเขาอยู่ในบ้านผมพอดีนะโอ้ยเกือบไปเกือบไปเมื่อกี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ประมาณ50กว่าวิเหรอ เมื่อกี้เสีย Robux ไปเลยเมื่อกี้เข้าไปแล้ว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  เข้าไปแล้วนะผม เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเมื่อกี้
Los Bombinitos.
Los Bombinitos Los Bombinitos จะตีนะอย่าตีนะเสีย Robux ฟรีนะรู้เปล่า Los Bombinitos เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหบ้านหลังนี้โหได้เยอะมากเลยผมประมาณบ้านผม80บ้านหลังนี้ประมาณเท่าไหร่6ครับผม6 6นี่ ขอช้างขอช้างขอช้าง
Coco Fanto Elefante.
โคโคฟานโตเลฟันโตโคโคฟานโตเลฟันโตโดนทุระเบิดโคโคฟานโตเลฟันโตโคฟานโตเลฟันโตขอละ โอ้โหบ้านหลังเดียวแล้วเนี่ย โอ้โหบ้านหลังเดียวแล้วผมโอ้ยโชว์ความอำมหิตโชว์ความอำมหิต โชว์ความอำมหิตให้น้องๆแฟนคลับดูเลยนะผมโอ้ยผมเนี่ยอำมหิตอำมหิต ประมาณ100กว่าวิอ่ะพอละพอละพอละผมได้เยอะแล้วเนาะ ผมได้เยอะแล้วผมเขาคงจะแค้นแหละ อ่ะพอละพอละผมได้เยอะแล้วนะผมอ่ะอุ้ยเหมือนว่าเขาคนนี้จะใช้โปรด้วยผม อ่ะเขาใช้โปรด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเราออกก่อนนะเพราะว่าเขาใช้โปรนะ เดี๋ยวไอคนนี้มาใช้โปรครับผม ออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวมันเอาตัวคืนหรอ ไปละไปละไปละมันใช้โปรแล้วผมเมื่อกี้ตอนที่เขายกตัวทาราเลโลทาราล่านะผมพยายามที่จะตีเขาเนี่ยแต่ทาราเลโลทาราล่าเนี่ยมันไม่หลุดออกจากมือเขานะผมแสดงว่าเขาอาจจะใช้โปร แล้วเขาอาจจะเอาตัวคืนนะ อาจจะเป็นโปร warp ก็ได้ผมก็เลยต้องออกจากเกมก่อนนะครับผมนี่ <laughs> สนุกหรือเปล่ากับการดูการ Steal Brainrot ผมก็เลยจะเอาเจ้าแมลงสาบแบบยินหยางเนี่ยไปแจกให้กับน้องๆแฟนคลับนะผมไปก่อนหนึ่งตัวจึ๊บนี่แล้วก็ตัวทีเด็ดนะผมตัวทีเด็ดตัวนี้เลยลาวากาสตูโนสตูนิตาแบบ rainbow ผมอุ้ยแบบ rainbow อุ้ย
La vaca Saturnino Saturnita.
ใครเห็นก็อยากได้นะผมลาวากาสตูโนสตูนิตาแบบ rainbow กันเลยทีเดียว ข้างในก็จะมี Los Taleritos อีกหนึ่งตัวนะครับผมแจกแบบเบิ่มๆวันนี้ผมจะมาแจก brainrot ให้กับน้องๆแฟนคลับนะผมโอ้โหมากันเยอะแยะเลยนะผม <laughs> น้องคนนี้ชื่อเหมือนผมเลยเหรอ แต่งตัวเหมือนกันด้วยอ่ะชื่อ The Secret X เหมือนกันเลยนะผมดร.แจ็คเจ้าประจำนี่ <laughs> เดี๋ยวเราเอาลาวากาสตูโนสตูนิตาเนี่ยไปโชว์น้องๆก่อนนะผมนี่โชว์ก่อนโชว์ก่อนนี่ เอามาโชว์ก่อนเอามาโชว์ก่อน <laughs> Los Taleritos นี่ Los Taleritos ก็เอามาโชว์เหรอ นี่ลอสทาเลริโตสอีกประมาณเท่าไหร่อีกประมาณเท่าไหร่อีกประมาณ10กว่าวิหรออู้โดนพึ่งโดนพึ่ง9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปแล้วไปแล้วเปิดเปิดโอ้โหไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วไปแล้วโอ้โห lucky block คนนี้ taste ดีเอา lucky block ไปครับผมไปแล้วไปแล้วโอ้โหคนนู้น <laughs> lucky block ผมนี่โอ้โหข้างล่างนี่ต่อสู้กันแบบดุเดือดแล้วผมลอสทาเลริโตสโอ้ดอนดอนโอ้โหลอสทาเลริโตสลอสทาเลริโตสโอ้โหน้องคนนี้ชื่อเหมือนผมเลยไปละไปละโอ้ lucky block lucky block โอ้โหน้องคนนี้เสือเลมอนนะผมโอ้ lucky block ไปละมาจากไหนเนี่ยบ้านตัวเองอยู่ไหนเนี่ยโอ้แมงมุมแซมมี่โอ้น้องซิกนะผมแมงมุมแซมมี่ผมโอ้ยสุดยอดไปเลยผมลอสโอ้ลอสทาเลริโตสไปแล้วครับผมน้องคนนี้ได้ผมน้อง Secret X <laughs> น้อง Secret X ได้ลอสทาเลริโตสนะผมนี่ด็อกเตอร์แจ็คแม็กซาบยินหยางด็อกเตอร์แจ็คด็อกเตอร์แจ็คนี่ <laughs> โอ้โหได้ตัว top secret นะผมน้องด็อกเตอร์แจ็คโอ้แมลงสาบยินหยางกันเลยทีเดียวน้องคนนี้น้องคนนี้โอมาเตโอผมมาเตโอมาเตโอได้เปล่าได้เปล่าโอ้โหน้องคนนี้ได้ตัวดีๆ2ตัวเลยนะผม <laughs> ไปละไปละโอ้คนนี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 ้โอ้เป็ดแบบยินหยางเป็ดแบบยินหยางเป็ดจิ๋วแบบยินหยางครับผมเจ้าโอ้ยน้องเขาได้2ตัวแล้วผมโอ้สุดยอดไปเลยโอ้น้องด็อกเตอร์แจ็คได้ลาวากาสตูโนสตูนิตาแบบ rainbow ครับผมสุดยอดไปเลยครับผมตอนนี้ผมได้แจก brainrot ให้กับน้องๆแฟนคลับเนี่ยเกลี้ยงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าผมหิวข้าวแล้วเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายแล้วเจอกัน